สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง มื้อเช้ากินอิหยังล่ะพี่น้อง กินโอวัลตินไป กับขนม ของหวานถุงหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเที่ยงไปเลยพี่น้อง แจ่วแต่มื้อคืนล่ะพี่น้อง แจ่วตำเอง ฝีมือล้วนๆ เลยพี่น้อง เพิ่มเติมก็คือลวกผัก พี่น้องเบิ่ง บักบวบ บักเขือ ดอกแค บวบหอมพี่น้อง อันนี้ก็ 10 บาทเด้อ นี่ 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 ไม่ธรรมดา 10 บาท อีกก็ 10 บาทก็เป็นยี่เลยเด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวเที่ยง ว่าสิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่างหลายแนวเถอะเนาะ ส่วนสิมาฝานมาหยังเถอะเนาะ หิว แจ่วมีอยู่แล้ว แจ่วตำแต่มื้อคืนพี่น้อง กินได้อีกหลายมื้ออยู่ ข้อยว่าสิเป็นอาทิตย์อยู่ล่ะ <laughs> ฝีมือเจ้าของเนาะ สิมันก็สุดยอดแซ่บเลยนะพี่น้องเนาะ จ้าว่าสิหาหยังอีกแล้ว นอกจากแบบนี้แล้ว บวบหอมก็พี่น้อง ว้ายหลายเลย เบิ่งมื้อนี้ มื้ออื่นมาเก็บบักแก่ มันฮ้อนอยู่พี่น้อง ลวกปากข้อย ปลอดสารพิษ มีประโยชน์พี่น้อง ปลูกเองธรรมชาติ ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องอิหยังพี่น้องเอ้ย ปลูกกันนำฮั้วนำฮาว 3 เดือนแล้วพี่น้อง ยังกินบ่ทันได้เบิดอยู่ เดี๋ยวก็งอกมาอีก เดี๋ยวก็งอกมาอีกพี่น้อง คือเพิ่นว่านั่นเนาะพี่น้อง จ้ำแจ่วถ้วยเก่า <laughs> น้ำพริกถ้วยเก่าเพิ่นว่า ของข่อยเป็นแจ่วถ้วยเก่า มันเป็นน้ำพริกพี่น้อง แจ่วปลาแดก ข่อยมักสิพี่น้อง ได้แค่กระดูก แจ่วไหม ใส่ใบบักกูด ใส่หัวยิงไข่ ใส่หัวยิงแข้ง หั่น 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 ฝีมือล้วนๆ พี่น้อง นี่จั่งซี้ก็แล้วพี่น้อง แล้วพร้อมแซ่บพร้อมพี่น้องเอ๋ย ก็สิให้เบิ่ง ดอกแคมีฮอดหน่วยมันพี่น้อง หน่วยอ่อนมันน่ะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ แกงส้มก็แซ่บ นึ่งก็แซ่บพี่น้องเนี่ย